สวัสดีค่ะก็เลยเกก็กาหนอ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะเช้านี้ค่ะแพทกำลังจะไป บนดอยค่ะไปแจกของให้เด็กๆนะคะที่หมู่บ้านห้วยปงฝาด ห้วยกล้วยแล้วก็ ที่ไหนนะป่าคาสามที่นะคะนี่มากับพี่ตะวันค่ะนี่คือบ้านพี่ตะวันนะบ้านกาแฟโบราณนะอีกหน่อยเนี่ยแพทอาจจะมาเปิดกาแฟที่นี่นะทุกคนอืมเนี่ยเพราะว่าบ้านเขาเป็นร้านกาแฟเก่าอยู่ละ นี่สวัสดีค่ะพี่ตะวัน
สวัสดีค่ะ
นี่เตรียมพร้อมมากเลยนะคะรอรถมารับค่ะตอนเช้ามาแบบ กินข้าวกินข้าวไรเบอรี่ในเซเว่น ลุ้นค่ะกินข้าวไปด้วยลุ้นไปด้วยว่าเมื่อไหร่รถจะมา
จะมาแล้ว
ก็รถมา มาแล้วเหรอ
จะมาแล้ว สงสัยเด็ก ที่เก็บ ของแบงค์นี้ใจ
เดี๋ยวพี่ๆต้องคอยดูกันนะคะว่า วันนี้แพทจะไปทำกิจกรรมอะไรบ้างให้น้องๆที่บนดอยนะคะต้องขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี มากๆนะคะที่ แต่ว่าก็คือแต่ว่าอ่าที่เราจะไปครั้งเนี้ยแพทไม่ได้โพสต์ไว้ในเพจนะคะก็แต่ว่าเราก็จะมีการคุยส่วนตัวกับพี่ๆ เอฟ ซี บางคนนะคะที่เราอ่าบอกบุญให้พี่ๆเขานะคะแล้วก็พี่ๆเขาก็ได้มาอ่าบริจาคกับเราหรือว่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ เราไม่ได้ส่งของมาให้ไงเขาก็โอนตังมาให้แพทแล้วก็แพทก็ไปซื้อพวกอุปกรณ์ค่ะการเรียนนะสมุดแล้วก็เป็นพวกลูกบอลอะไรให้น้องๆแล้วก็ยานะคะให้ชาวบ้านที่เขาอยากได้ค่ะวันนี้ก็เดี๋ยวแพท เอ่อแพทจะพาพี่ๆทุกคนนะคะไปดูว่าแพททำกิจกรรมอะไรบ้างนะคะสวัสดีค่ะสาวสวย นี่ค่ะสามคันนะคะที่เราจะไปด้วยกันวันนี้ค่ะ นี่นักมวยหญิง <laughs> สวัสดีค่ะนี่คือทีมงานของเรานะคะนี่สวยๆหล่อๆกันทั้งนั้นเลยค่ะไม่พอใจบุญอีกนะเนี่ย
สวัสดีครับ น้องแพทคนงาม
อันนี้รถคันที่สองนะคะแล้วก็คันที่สามอยู่นี่
น้องแพทสาวดอย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วไปเจอกันปลีดอกลูมที่เป็น เนี่ย เออเนี่ยของเต็มเลยพี่เมาเหรอวันนั้นเออหนูนี่ยังไม่เมาเลยกินไปตั้งหลายขวด
คุณเอาไอ้ไอ้ตัวนี้ไปเถอะ
เดี๋ยวกำลังเตรียมตัวนะคะ
ตัวนี้
ตัวนี้คือหนาวแล้วค่ะ
เดี๋ยวเอาตัวนี้ไปไปไว้แท็กซี่ รถ
เนี่ยของนี่เต็มเลยมีไอติมด้วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเรียงได้
ข้าวผัด ผัดซีอิ๊ว
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเรียงได้ เอาลงก่อนเอาลงก่อน เอาลงก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเรียงใหม่เดี๋ยวเรียงใหม่
ไปค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินทางแล้วนะรถทั้งหมดสี่คันนะคะแค่ไม่ใช่สามคันนะเมื่อกี้เพิ่มเติมอีกคันหนึ่งค่ะ ก็จะมีพี่พี่กัญจนาพี่นานะคะเป็นนามแล้วหนูไปกับพี่ทาย
ไปไปขึ้นรถขึ้นรถ
เออ เราเป็นคันที่สามนะคะน้องน้องคนเมื่อกี้ที่แพทมาด้วยก็จะเป็นคันที่สองนะ คันนี้ก็คือ
ครับคันคันแรกอีซูซูสีดำนะครับคันแรกอีซูซูสีดำนะครับตามด้วยคันที่สองรถสานิทนะครับ
อ่า ฮะ ฮะ
รถสานิทคันที่สองนะครับแล้วก็
พี่มานั่งกันนะ
แล้วก็ตามด้วยรถรถพี่โอ๊ตเลยครับผมไปคันสุดท้ายครับพี่โอ๊ตครับ
ไปเลยค่ะรถคันแรกไปแล้วนะคะ สาวสวย บึนบึนและถึงอ่าในคันที่สอง เราไปคันสุดท้ายนะเผื่อว่าต้องดูแลน้องๆนะใช่ไหมพี่ไทย
เราไปคันสุดท้าย
นี่ เรามาถึงทางเข้าหมู่บ้านแล้วนะคะฝั่งนู้นนะไปห้วยปูลิงนะฝั่งนี้ทางเข้าเออไป บ้านที่เราจะไปบริจาคกันนี่สี่คัน โอ้ยขี้วัว พักรถค่ะ พี่ตะวันไม่ลงเหรอ นี่ เป็นยังไงบ้างพี่
พอ ชอบความลำบากไหม
ปวด <laughs> ต้องต้องเข้าป่าอย่างเดียว ใช่ต้องเข้าป่าอย่างเดียวพี่ยังไม่มีห้องน้ำอีกนานนะ อีกนานแล้วก็ถนนก็แบบเนี้ยแบบเนี้ย พี่ก็จะแบบฉับคือเนี่ยระวังนะระวังฉี่แตกนะใช่พี่พี่ต้องแบบนู่นอะฝั่งนู่นอะ
อุ้ยนี่ไงมีคนเข้าไปในป่าแน่ๆเลยเนี่ย
พี่ต้องเข้าไปในป่าอย่างเดียวถ้าไม่เข้าอ่ะไม่ได้นะพี่จะทนไม่ไหวนะเชื่อหนู จริง ไม่เคยเดินทางพี่พี่ต้องไปแล้วแหละจริงไม่งั้นพี่จะแบบไม่ไหว
อยู่ไหนแล้วเด็กๆก็ไม่ซุกซน
ลงไปข้างล่างนู้น โรงเรียน
ตอนมาลงดอยไม่ใช่ปัญหาครับตอนกลับนี่ขึ้นดอยครับ อันนั้นคืออะไร คนกรุงเทพไม่เคยเห็นครับ วิถีชนบทครับ ไปไหนนี่ซ้ายขวา
นี่นี่นี่เอา
โรงเรียนอยู่ไหนรู้ไหมเนี่ยเขาถึงโรงเรียนกันหรือยังเนี่ย
ไม่มีใครตอบ
ปมฝาด
ใช่อ่ะไอติมก็จะละลายละ
อ่ามีเด็กโตครับแม่ยังต้องสะพายอยู่เนี่ย
แม่ยังสวยอยู่เลยอ่ะทำไมแม่สวยจังอ่ะ
เออโอ้ยสวยอ่ะคุณแม่สวยมากเลยอ่ะ
เออแม่สวยมากเลยอ่ะทำไมเราไม่รู้จักเขา เด็กเด็กโตเพิ่งแต่ตอนนี้เราไม่รู้จัก
โรงเรียนบ้านห้วยปมฝาดตำบลห้วยปูลิงอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนรถหมดแรงพอดี มาแล้วอยู่หน้าโรงเรียนแล้วใจเย็นๆรีบไปไหน ครับโอ้เข้าประตูโรงเรียนมาได้
รถใหญ่
คุณเข้าทางไหนกันเนี่ยรถเข้าประตูโรงเรียนไม่ได้เนี่ย ปาโถ คุณสานิตคุณขึ้นไปได้เหรอเนี่ย อ๋อล้อฟรีเหรอโอ้โห
นี่โรงเรียน
ครับดีนะไม่เสียตังค์ต้องจ่ายตังค์เนี่ย ล้อฟรีอย่างเดียว ตีโค้งขึ้นบุญหงสวัสดีครับ โอ้ท่อ อ๋อเขาเข้าประตูนู้นครับ
ฮะ
เขาเข้าประตูนู้น
เอาเหรอ เย้ถึงแล้วคนเวลาเต็มเลย มาทุกคนตอนนี้แพทมาถึงแล้วนะคะ หมวกกับพัตติก็มารอเต็มเลยค่ะ สวัสดีค่ะ แม่คนได้เป็นอะไรเหรอ โอ้ นั่นน่ะนั่นน่ะนัดเขาไว้แล้วมาช้าพี่ชายอ่ะ
ที่มาอย่างเขาอย่าง ก็ใส่ก็น่าเดียว
ไป
น้ำมาไปด้วยป่ะ
นี่นี่นี่มา นี่ดูคันดูคันแรกนะคะเอาเสื้อผ้ามาค่ะ
ฮะ
นี่ก็จะเป็นเสื้อผ้าที่พี่ๆเขา
ผู้ใหญ่จะมาเข้าดิ เข้าดิถนนมันไม่ได้ยากนี่
บริจาคกันมานะคะ
ฝนไม่ได้ตก
แล้วก็คันนั้นก็จะเป็นอาหารแล้วก็ทางนี้มีไอติมด้วยนะคะไอติมนี่ต้องกินแล้วแหละเดี๋ยวไม่รู้ว่าสภาพจะเป็นยังไงบ้าง
ได้ได้ได้ ใช่ผมสงสารรถคุณละตอนเนี้ย
สุดยอดเลยอ่ะ คันเนี้ยมาแบบ
ขับเคลื่อนสองล้อไงมาด้วยใจ
สบายสบายใช่ไหม เออแตกแน่ๆเลย
อ่ะออกละ <coughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลากไปนุ่น
<laughs> ดูเอาลำโพงมาด้วยนะคะเนี่ย
ครับ อะไรฮะ
เปิดคาราโอเกะ
ไม่ใช่ขนมใช่หมดเลย
นี่ ของที่เรามาแจกวันนี้นะคะดูน้องๆค่ะ เตรียมกระเป๋าไว้นะคะเพราะว่าเราบอกว่าเอาเตรียมกระเป๋ามานะคะ อุ้ยตุ๊กตา อันนี้เป็นโรงเรียน
อันเปิ้ลยังไม่ได้กินข้าวกันใช่ไหมเขาก็ไม่ได้กินข้าว
นะคะ โรงเรียนห้วยปงฝาดนะคะ
เด็กๆจ๋า ไหนอนุบาลเจ็ดคนอยู่ไหนครับ มามานี่มา เอาเด็กๆจ๋าเด็กๆมาเด็กๆมาครับเด็กๆมาปสองหนึ่งคนปสามหนึ่งคนใช่ไหม เออเสียงดังดีเฮ้ยตู้เนี่ย
ได้ยินไปถึงได้ยินไปถึงปากคาเลยแหละพี่
เออเขาท่าสถานีไออุ่นฮะอย่าลืมซื้อไว้นะครับหนึ่งเครื่องนะฮะ
อันนี้ก็คือโรงเรียนนี้นะคะก็จะมีเด็กนักเรียนทั้งห้วยปงฝาดนะคะห้วยกล้วยนะคะมาเรียนรวมกันที่นี่นะตอนเช้าก็จะมีผู้ปกครองมาส่งนะคะ คือตอนที่แพทสมัยเด็กๆอ่ะเขาเดินมากันนะถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
น้องน้องแพทต้องน้องแพทต้องใช้ภาษา
คะ ภาษากะเหรี่ยงเหรอ
นี้อาจจะอ้าวไปเลย
มามานะคะโออนุบาลแหละฮัลโหลฮัลโหลอนุบาลเนาะอนุบาลแซ่ปหนึ่งปสองปสามโอยาให้ข้อขี้โกเนาะให้เขี้ยโก โน่ปอนตะเหรอปหนึ่งตรงนี้เดี๋ยวอาแถวตรงเป็นแถวเลย
อืม
โน่ปอนตะเหรอปหนึ่งนึกมามามาลูกมา โน่ปอนตะเหรอ
แดดมันร้อน
หนึ่งปหนึ่งตาเหรอปหนึ่งปหนึ่งเอ็นน้ำหมอ โน่นตะละ
ผู้ใหญ่เยอะไหมผู้ใหญ่มาหลายเกาะมามากี่คน
โน่ปสองเลยน่ะ เอออันนี้เด็กปหนึ่งอันนี้เด็กปสอง อนุบาล <laughs> ล่าสุดอยู่ปสองแล้ว น้าหมอโน่ปตลอ อ๋อปสองปสองมีคนเดียวใช่ไหมคะเนี่ยก็คือถ้าบนดอยจะเป็นแบบนี้นะป เนี่ยปสองมีคนเดียวปสามมีมีคนเดียวบางปนี่จะไม่มีเลยนะบ้านแพทนี่คือปหกไม่มีปห้าไม่มี ร้อนมากเลยแป๊บนึง
โอเคโอเคเอาครบหรือยังล่ะอยู่ไหนอนุบาลอยู่ไหนครับอนุบาลยกมืออนุบาลยกมือเอ๊ะปหนึ่งยกมือปหนึ่งปสองปสองปสอง้ปสามปสามปสี่ปสี่ปห้าปห้าปสี่ลงมาปสี่ลงมาปสี่
เย มามามา
ปสี่เร็ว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 วิ่ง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  เร็ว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 วิ่งวิ่งวิ่งปห้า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 ลงมาปห้าลงมาปหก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 ลงมาด้วยปหกลงมาด้วยนะครับเอามาเอาเรายังไม่มอบของยังไม่อะไรสักอย่างเอา โอเคอนุบาลอนุบาลอนุบาลยกมือปหนึ่ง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 ปสองปสองปสองหนึ่งคนปสองหนึ่งคนปสามปสามอ่าปสี่ปสี่ปห้าอยู่ไหนครับปห้าปห้ามานี่มาปห้าอยู่นี่ลูกมาปห้ามานี่เร็วปห้ากี่คนนะครับปห้าสี่คนโอเคปหกปหกปหกสองคนปหกกี่คน สองคนเอาโอเคถูกต้องหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอนุบาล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 เดินตามเดินตามลุงไปครับอ่าลุงเฟียสลุงเฟียสเอาเดินตามลุงเฟียสไปเลย นะฮะไปไหนไม่รู้เดินตามไปก่อน เฮ้ยเดี๋ยวเอายังไงดี
เด็กๆไปเล่นข้างในละกันเนาะแล้วผู้ใหญ่ก็ทำกิจกรรมตรงนี้ละกัน
ผู้ผู้ใหญ่ไม่มีกิจกรรมมีกิจกรรมกับเด็กนั่นแหละ อ่าโอเคเอาเด็กไปที่ร่มก็แล้วกันอ่าโอเคครับ โอเคครับแล้วก็เดี๋ยวเราแจกของให้ผู้ใหญ่เนาะอ่าเด็กตามไปเลยลูกตามไปเลยลูกตามตามลุงเฟียสไปเลย ตามลุงเฟียสไปเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยววันนี้เรามีไอติมแต่ว่าเดี๋ยวค่อยว่าโซลาร์เซลล์ไม่ใช่ โซลาร์เซลล์ขอกลับโอเค ครับ
หน้าตากุยอ่ะ
เรามีอะไรนะมี พี่น้องน้องแพทน้องแพทประชาสัมพันธ์หน่อยเด้อกินก๋วยเตี๋ยวกินอะไรแถวนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรามีไอติมเดี๋ยวกินไอติมด้วยกัน
ค่ะ
ป๊าด <laughs> อ้าว จานไหนหมดก่อนมีของรางวัล
หมดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หมดไม่จริงแน่ๆเลยเนี่ยยังยังมีอยู่ที่มือเลยยังไม่หมดยังไม่หมดแต่จานในจานอะหมดอ้าวในในกลุ่มที่สองในกลุ่มที่สองนี่เปล่า
จานไหนหมดก่อนมีของรางวัล
ใช่ไหมเนื้อกลุ่มนั้น
นี่นะคะก็หมดแล้วเกมนะคะว่าจะไหนหมดก่อนนะคะจะได้รางวัลซึ่งทางนี้ค่ะ
โอ้โห
โอเคหมดหรือยัง
ดังกว่านี้ห้วยปมฟาด อ่า อิ่มไหมครับ อิ่มไหมไม่อิ่มอยากกินไอติมไหม อยาก อยากกินไอติมรสอะไรครับเนี่ยรสอะไรครับอืม ไอติมรสอะไรครับอืม
กะทิ เหรอวานิลา
รถมอเตอร์ไซค์ไม่ใช่นะครับอ่ะใครอยากทานไอศครีมยกมือ ยกมือสูงสูงอ่า คนนู้นน่ะไม่กินเหรอ กินไหมคนนั้นน่ะ
เปียกหมดละ
คนนั้นหันหลังไม่สนใจ
มุกาพัฒเทียแค่ไอติมหมอ
อ่ะแจกใครดีครับแจกใครดีครับอืม เดี๋ยวให้ป้าตีกับมือกากินก่อนเนาะ
Happy birthday to you มีคนแย่งเป่าฮะมีคนแย่งเป่าฮะ
เอาเด็กๆห้วยปมฝาด
เย้
ปรบมือรัว
เย้นี่มีคนรอเป่าแล้วมีคนรอเป่าเค้ก น่ารอเป่าเค้กเย้ได้กินเค้กแล้ว
ได้กินเค้กแล้วเด็กๆโอเคไหม
อ่ะเด็กๆได้กินเค้ก
มาอย่าสัว อาลาลาลามุสโตบอมี นี่กับข้าวเราวันนี้ค่ะ
น้ำพริกน้ำพริกหอบอ
อันนี้ไข่เลี้ยงเองนะคะ อันนี้น้ำพริกจากสวนค่ะ อ่านุสตูตรอ
หอบอ อร่อยมาก
กินไปกี่คำแล้วนี่อ้าวน่ากินมาก กินเต็มที่กินกันเนาะ
ก็หลวงกินแล้วกะ
เขาเป็นไงบ้างคะ
ไม่รู้ว่าเห็นนะ
กับข้าวเป็นไงบ้าง
ไปหลอกอ่ะ
เผ็ด แซ่บมาก กับข้าวเป็นยังไงบ้างคะ พี่คนสวย เคยกินไหมเคยกินไหมน้ำพริกเนี่ยค่ะผักอีลืนต้องลองกินนะคะ อร่อยใช่แล้ว ผักอีลืน อันนี้คือง่ายๆคือเป็น signature ของกะเหรี่ยงเหมือนกัน มันจะเป็นที่แบบออกตามฤดูกาลเนี่ยค่ะที่มันหอมๆนะ แล้วก็อาจารย์นั้นใส่รากชูด้วยมันจะเผ็ดหน่อยนะ อ่าเผ็ดมากเลยสะใจมาก โอ้ยดีเลยค่ะ อร่อยใช่ไหม ต้องลองกิน พี่ทายเป็นไงบ้างกับข้าวอร่อยไหม
เพราะเขาจะไปอำเภอเคลื่อนที่วันที่หนึ่ง
สุดยอดเลยน้องแพท
อืม
นำเสนอฮะน้ำพริก ผักอีหลุน แต่เท่าที่ดูนี่มีแต่พริกนะไม่มีผักอีหลุนนะ
เออหนูก็ว่าอยู่นะ
เออ
เออคนละอันน่ะหนูก็ว่าอยู่นะไม่ใช่
แล้วก็ไข่เจียว
ใส่ไผ่ลืนใช่ไหม
ไข่เจียวที่นี่อร่อยมากไข่เจียวที่นี่ใส่อะไรพ่อหลวง
ไปเรือ
ผักอีหลุนอ่าไข่เจียวผักอีหลุนไม่ธรรมดาน้องแพท
แล้วไข่นี่เขาเขาอันนั้นเองนะเขาเลี้ยงเองนะ
ใช่ไหมเขาเลี้ยงไก่เอง
ใช่เลี้ยงเอง ใช่
เก็บเอง
ใช่
เอง
ใช่
ไม่มีขาย
ไม่มี <laughs> อร่อยไหมคะ
ต้องต้องขอบคุณผู้ใหญ่ครับวันนี้เตรียมอาหารมาให้
เนี่ยค่ะผู้ใหญ่ยังยังโสดนะคะ
ผู้ใหญ่ยังโสดเหรอ
หรือเปล่า
หรือเปล่าโสดที่ไหนโทรมาเมื่อไหร่ก็ติดสายโทรเมื่อไหร่ก็ติดสายแม่แสดงว่าคุยกับสาวอยู่
ธุระเยอะครับ
ธุระเยอะ ทุกคนตอนนี้เรากินข้าวกันเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ อีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ เราจะไปที่บ้านป่าคาค่ะ แต่ไม่แน่ใจนะคะว่าเฮ้ยกล้วยเขาจะ
อันนี้คุยจะปิ๊กปลาคากะ คุยจะไปไหน
ไปเที่ยวด้วยครับ
ไปเที่ยวด้วย คันหน้าว่างอยู่
ไม่เอาค่ะนั่ง
อ๋อนั่งนี่โอเค
อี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 เสเลปพิดาวอ่ะ อ๋อเราก็จะไปอันป่าคากันนะคะ แล้วก็ยังมีของค่ะ ก็ถ้าเจอชาวบ้านนะคะ เราก็จะแจกไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้เรามาที่วัด บ้านห้วยปงฝานนะคะทุกคน ถึงแล้ว อุ้ยวัดกำลังสร้างนะคะเนี่ย พุทโธเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วย
ทำไมมี
เดี๋ยว เปิ้ลมามีพระพุทธรูปองค์ใหญ่เดี๋ยว
อ๋อพุทธรูปใหญ่มีแต่ว่าศาลา
เรา มีที่ไหน
มี
เก็บไว้ข้างบนนู่น
อยู่ข้างบนนะเพราะว่าศาลาศาลากำลังสร้าง
อ๋อ เราว่าเราไม่ถ้าไม่งั้นเราจะเป็นเจ้าภาพถวายพระพุทธรูปองค์ใหญ่
ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ ที่จริงรักไม่ได้ทำให้เราทุกข์ค่ะเราต่างหากที่ทำให้ทุกข์เอง
บุญเราจะถึงก็
นี่ค่ะทุกคนเราจะบอกว่าในวัดนี่คือ ร่มรื่นมากแล้วก็เย็นมากเลยไม่พอนะคะอันนี้ห้องครัวเขา คือระเบียบมาก พระที่นี่มีอยู่สามองค์นะคะ เลอ
อ๋อ ไม่ใช่สิ่งอะไรกันหรอ
สะอาดมาก
เย็นมาก
ใช่ค่ะวัดสะอาดมาก
สะอาดมาก
นี่ทุกอย่างคือเป็นระเบียบมาก
มีดล้างมีดให้สะอาดด้วยหลังใช้มีด
อ่า
สะอาดมากเลยนะเป็นระเบียบมาก
<laughs> สะอาดค่ะ
โอ้โหคุณ
หลวงพี่นิมนต์ครับ รบกวนเวลาสักครู่ พ่อหลวงเชิญ ด้านบน ครับ ครับหลวงพี่เชิญเชิญครับปอเพียรครับปอเพียรนำหน่อย
ครับก็วันนี้นะครับทีมงานของทางมูลที่บรรเทาสาธารณภัยนะครับแล้วก็สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนะครับ ก็เดินทางมา ทำกิจกรรมกับเด็กๆที่โรงเรียนบ้านห้วย
ครับให้ลงเกียร์หนึ่งครับถ้าดอยมันชันมากลงเกียร์หนึ่งครับแล้วก็ปล่อยทุกอย่างครับปล่อยคลัตช์แล้วก็